Xiaomi Pad หก เปิดตัวแท็บเล็ตนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับดีไซน์ที่เน้นในเรื่องของการทำงานแบบเต็มประสิทธิภาพ และมาพร้อมกับอุปกรณ์ IoT นะครับ มากมายเลยทีเดียว สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที เป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Xiaomi ประเทศไทยได้มีการเปิดตัวแท็บเล็ตนะครับ Xiaomi Pad หก แท็บเล็ตที่มีดีไซน์เนี่ยมาเพื่อการใช้งานอย่างเต็มที่เลยทีเดียว พร้อมกับระบบ AIoT นะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อต่างๆ อ่า Real อ่า Redmi นะครับ Redmi Watch สาม Active นะครับ เป็น Smart Watch นะครับ Xiaomi Vocal Clean จี สิบ Plus นะครับ อุปกรณ์ทำความสะอาดที่ช่วยในเรื่องของงานบ้านนะครับ แล้วก็ Xiaomi Outdoor Camera เอ ดับเบิลยู สามร้อย นะครับ เป็นกล้องวงจรปิดภายนอกอาคาร Xiaomi Rechargeable นะครับ Mini Fan นะครับ พัดลมพกพาชาร์จได้ Xiaomi ที วี เอ ห้าสิบห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็คือ Smart ที วี นั่นเอง ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเขาเปิดตัวพร้อมกันนะครับ ไปจนถึงแท็บเล็ตตัวนี้ด้วย เรียกได้ว่าเปิดตัวครบถ้วนทุกกระบวนการของใช้ในชีวิตประจำวันเลยนะครับ มาโฟกัสที่ตัว Xiaomi Pad หก กันดีกว่า ตัวนี้นะครับเป็นสมาร์ทโฟน ขออภัยเป็นแท็บเล็ตเนาะ มัน มันก็ดูสวยดีคล้ายๆสมาร์ทโฟนเนาะ มาพร้อมกับ เอ็ม ไอ ยู ไอ นะครับ Pad Software ตัวนี้มี Xiaomi Smart Pen รุ่นที่สองด้วยนะครับ แล้วก็มี Xiaomi Pad Keyboard นะครับ ที่ช่วยในเรื่องของการใช้งานได้อย่างเต็มที่มากยิ่งขึ้นนะ บางคนถนัดพิมพ์คีย์บอร์ดเนาะ อะไรประมาณนั้นนะครับ เขามีสามสีครับ ได้แก่สีเทา สีทองนะครับ แล้วก็สีฟ้า โดยวางจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะครับ ที่ Xiaomi Store และร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ รวมถึงช่องทางออนไลน์แพลตฟอร์มต่างๆ รุ่นที่วางจำหน่ายคือรุ่น แรม แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ บนช่องทางออนไลน์ Shopee และ Lazada เท่านั้น ส่วนรุ่น แรม แปด กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก จะวางจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ที่ Xiaomi Store และร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับ และพิเศษนะครับสำหรับใครที่สั่งจองล่วงหน้าในช่วงวันที่ เก้า ถึง สิบแปด สิงหาคมนะครับ ก็จะมีของแถมก็คือฟิล์มกันรอยเคสนะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์การชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์มูลค่า สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทไปเลยนะครับ นอกจากนี้มีในส่วนของนาฬิกานะครับ ก็คือ Redmi Watch สาม Active นะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง สนใจก็ลองดูได้นะครับ เพราะเขาก็จะมีวางจำหน่ายด้วยเช่นเดียวกัน เอามาฝากแค่บางส่วนนะครับ ในเรื่องของแท็บเล็ตเนาะ ใครที่สนใจก็สามารถดูลิงก์ใต้คลิปและเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่กำลังมองหาที่ดินนะครับ แบ่งขายที่ตำบลนิคมเกษียว อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี เรามีแปลงหลายแปลงนะครับที่น่าสนใจมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ว่าจะเป็นที่ดินที่มีสวนผลไม้ภายในแปลง ที่ดินที่มีวิวเขาชัดๆ ที่ดินที่มีบ่อหรือสระภายในแปลง ตัวนี้ก็สามารถสอบถามได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ แปลงที่ผมจะมาแนะนำในคลิปนี้นะครับ ก็คือแปลงที่ดินที่ติดลำธารนะครับ มีหลายไซส์ให้เลือกตั้งแต่ สองร้อย ตารางวา ไปจนถึง สอง ไร่นะครับ อันนี้สามารถเลือกได้เลย ที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ที่ตำบลนิคมเกษียว อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีครับ แปลงที่ดินนะครับ เข้ามาจากถนนลาดยางเนี่ย ไม่ไกลมากนะครับ แล้วก็ใกล้กับตลาดนัด ใกล้กับชุมชน มีเพื่อนบ้านด้วยครับ และนี่คือภาพถ่ายบางส่วนนะครับ ของสถานที่จริง ณ เวลาเรายืนที่หน้าพื้นที่ ส่วนรีวิวโดยละเอียดนั้นเนี่ย เดี๋ยวจะมีตามมาต่างหากนะครับ โดยจุดเด่นของที่ดินแปลงนี้นะครับ อันแรกก็คือเห็นวิวเขาในระดับหนึ่งนะครับ ก็คือไม่ใกล้และก็ไม่ไกลจนเกินไปครับ จุดที่สองก็คือทุกแปลงในที่ดินนะครับ จะมีรางน้ำเนี่ยร่องน้ำไหลผ่านนะครับ ซึ่งถ้าเป็นช่วงหน้าน้ำเนี่ยจะให้ความร่มรื่น และบริเวณตรงนี้นะครับ น้ำไม่ท่วม บนพื้นดินเนี่ยก็เป็นดินที่ดีนะครับ สามารถเพาะปลูกต้นไม้ได้ สามารถทำบ้านสวน บ้านพักตากอากาศวิวเขา หรือจะทำเป็นบ้านวัยเกษียณก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แปลงที่ดินนั้นใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่เลยทีเดียว ยกตัวอย่างเช่น อุทยานแห่งชาติพุเตย หุบเขาวง เขื่อนกระเสียว หาดทรายท้ายเขื่อน ที่มีคาเฟ่สวยๆ สถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆอีกมากมาย สำหรับเพื่อนที่สนใจนะครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดนะครับ แอท หนึ่งสามศูนย์ เอ็น พี ยู จี วาย นะครับ เพื่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับ หรือติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์เก้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ด เก้าหนึ่งเจ็ดหก นะครับ โทรมาก็สามารถทักได้เลยว่าเออสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่นะครับ เพื่อเราจะได้แนะนำหรือนัดดูสถานที่เพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนตัวแล้วผมก็เป็นหนึ่งในลูกค้าเนาะหรือว่าคนที่กำลังมองหาที่ดินนะครับ ที่ทำบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับ แล้วก็ได้มีการซื้อไว้แล้วด้วยนะ ในที่สุพรรณเนี่ยแหละอำเภอด่านช้างตำบลนิคมกระเสียวที่นี้นะครับ ใกล้ๆกัน เพราะนั้นเนี่ยรู้สึกชอบในที่นี้นะครับ ก็เลยอยากจะมาแชร์มาบอกต่อนะครับ เพื่อนๆเนี่ยมีความสนใจ อยากจะหาที่ดินทำบ้านสวนหรือบ้านตากอากาศ ก็ลองติดต่อมาดูนะครับและทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย